ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับกับผม jam aromdee คนเดิมครับวันนี้มาทำหน้าที่ ในยามว่าง ก็หลายๆท่านนะครับก็มีปัญหาเรื่องการ มีลูกค้าบางราย นำ โน้ตบุ๊กมาให้ซ่อม ก็ติดปัญหาเรื่อง password นี่แหละครับ ก็ เอาเป็นว่าไม่ต้องเรื่องมาก ก็มาสอนวิธีการปลด password กันคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ แต่เผอิญว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ผมเนี่ยไม่มีการตั้ง password เอาไว้นะครับ ผมก็เลยจะสอนวิธีการตั้งก่อนนะครับ ก็ไปที่ Start Control Panel นะครับแล้วก็ไปที่ User Account เดี๋ยวนะครับ นะครับตรงนี้ Open ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็คือ ในระดับแอดมิน ไม่มีการตั้ง password เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าถึงตอนนี้ต้องการตั้ง password นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้เข้าด้วยแอดมินอาจจะเข้าด้วย เป็น user ทั่วไปมันก็จะมีตรงนี้นะครับอันนี้ผมตั้งแต่การปลด user ทั่วไปจะง่ายกว่าการปลด user admin นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะรวบทีเดียวเลยและวิธีนี้ ก็ใช้ในการปลด password ของ user ได้นะครับอันนี้ผมจะตั้ง ตั้งอ่า password ของแอดมินก็แล้วกันนะครับนั่นหมายความว่าผู้ที่จะเข้าได้จะต้องเป็นผู้ดูแลระบบหรือเป็นเจ้าของคอมพิวเตอร์เท่านั้น ก็คลิกขวากดที่ตัว อ่าเดี๋ยวนะเอาใหม่ใหม่ เนี่ยกดที่ตัว Administrator เนี่ยครับ ก็กดสร้าง password นะครับตรงนี้ แล้วก็ใส่ไปนะครับ สองบรรทัดนี้ต้องเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆตอนนี้ก็กดตรงนี้นะครับว่า create password เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ไม่ต้องสร้างอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ สังเกตไหมครับว่าบรรทัดที่หนึ่งจะเป็นชื่อผู้ใช้ก็คือเราซึ่งเป็น Administrator คอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็คือเป็นเจ้าของผู้ดูแลระบบโดยตรง ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่เราสร้าง password แล้ว ก็ตรงนี้ครับ Password Protection ถ้ามีคำนี้อยู่ นั่นหมายความว่า User นี้หรือผู้ใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้มีการตั้ง password เอาไว้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็คอมพิวเตอร์ผมก็จะมี password เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราลองมาดูที่ นี่ครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือบรรทัดที่สาม นั่นหมายความว่า User นี้มีการตั้ง password ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะลอง log off ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ผมคงต้องถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่า มันจะต้องมีการ log off คอมพิวเตอร์แล้วก็ เข้าในโปรแกรมเพื่อทำการปลด ซึ่งไม่สามารถที่จะ จับภาพหน้าจอได้ก็ คงได้แค่นี้นะครับสำหรับการ สร้าง password ให้กับคอมพิวเตอร์ของเรา ต่อไปก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายทำ เพื่อทำการปลด password ตรงนี้นะครับ ก็ ติดตามต่อไป จากการถ่ายทำ โดย jam aromdee วันนี้ เดี๋ยวไปต่อกันครับ